ฮะ
ไม่ได้ขาดทุนนะเนี่ย ต้นว่ะ
พัน
งานครั้งแรกขาดทุนเลยอ่ะ
เหมามาพันห้าเองเหรอ
โอ้ยตาย
เอาไม่ได้บ่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูอ่ะรากว่ะ
โอ้
อันนี้เราคำนวณใหม่นี่ว่าเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยววันนี้มาล้มโพนนี่ก่อนครับ แล้วก็ย้ายไปบ่อคืน งานเร่ง <laughs> โพนใหญ่จัดครับ งานเร่งงานเร่ง ต้องมาจัดให้เขาก่อน นี่ครับ ต้นอะไรวะเนี่ยต้นไทรหรือเปล่า เนี่ยครับลุง บอครับเอาซ้ำนั่นล่ะ มันเกะกะครับแต่รากมันจะเยอะ พันห้าครับ คุ้มไหม คุณย้ายมาไหม นี่ก็ตัดรากก่อน เออเออเออแกล้งมาอีก ฮะ
ไม่ได้ขาดทุนนะเนี่ย ต้นว่ะ
พัน
งานครั้งแรกขาดทุนเลยอ่ะ
เหมามาพันห้าเองเหรอ
โอ้ยตาย
เอาไม่ได้บ่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูอ่ะรากว่ะ
โอ้
อันนี้เราคำนวณใหม่นี่ว่าเท่าไหร่อ่ะ อันเนี้ยเห็นต้นแล้วเท่าไหร่ดูรากดูต้นโพอ่ะต้นโพรากมันจะเยอะ
อ่ะ อ๋อใช่ไหม
อ่า
เอาพันห้าไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออขาดทุนขาดทุน
ขาดทุนวะนี่ ว่า ไม่ก็เห็นว่าเป็นทางผ่านเราเนาะดูดูเดี๋ยวก็ล้มแล้วนี่เห็นไหม
ลงที่ไหนดูอ่ะ
อ๋อไม่ล้มหรอ <laughs> โอ้ยตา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 ย
เลยเนี่ย
เฮ้ยเมาไม่ได้พระโอ
ไม่ได้ไม่ได้ขาดทุนต้องต้องอ่านเกมใหม่แล้ว
้ โอ้อ่ะ
ดูต้นด้วยดูต้นด้วย
หัดหัดเมางานครั้งแรกนั่นนี่
งานครั้งแรก
<laughs> โอ้ย ได้แล้ว แต่ตุงว่าขาดทุน ก็เห็นว่ามันโพนน้อยๆเองหน่อยแต่ต้นใหญ่เฉยๆ
ดูรากมันวะ
โอ้ดันทีเดียวก็ไปแล้ว
ไป
ไม่ไปบ่
ไม่ไปรากมันเยอะ
จริงบ่
นี่มันต้นอะไรต้นอะไรต้นโพ โพเล็กเนี่ย ต้นอะไร
ว่า ลังลังเมางานครั้งแรกขาดทุนก็ เลวเลย
เอาประมาณเท่าไหร่เนี่ยถ้าคิดใหม่เอา
ฮะ
คิดใหม่เนี่ย
ก็ถ้าสองพันห้ามันก็จะแพงเกินอีกแหละ
เอาสองพันไหมได้ไหม
สองพัน เออก็ได้อยู่
เนาะ
อืม
รากมันเยอะเราต้องอธิบายเขาฟังว่าโอ้ ต้นใหญ่อยู่ต้นใหญ่แล้วก็รากมันเยอะ
เราราคาย่อมเยาไง
เอาราคาย่อมเยา
เออ
ดีเพื่อให้งานทำเลยบอก
<laughs> ตีให้ได้การทำ
ถ้าไม่ใช่ทางผ่านไม่ได้เด้อ
ฮะ
ถ้าไม่ใช่ทางผ่านไม่ได้นะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ก็เห็นว่าเป็นทางผ่านด้วยถ้าเผื่อแบบเราย้ายกลับอะไรเงี้ยเราก็มาทำให้เขา ประมาณนี้แต่ถ้ามันขาดทุนก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ได้เติมน้ำมัน พ่อเติมครับ <laughs> แต่ตุงเติม โอ้ยสวยขี้แล้ว เจ๊งแน่นอนเลยเรางานนี้ <laughs> น่าจะเจ๊งนะครับทุกคน น่าจะขาดทุน โอ้รากมันก็เยอะจริงๆแหละ อ๋อดันมาไหม มาแล้วล้มแล้วล้มแล้ว โอ้เออ มาแล้วทุกคน อยากให้มันเร็วที่สุด <laughs> อ๋อ มาแล้วมาแล้ว โอ้ เรียบร้อย ไป พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ